สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องชาร์จ MPPT Solar DC to DC ขนาด 50 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ 3 แล้วนะครับ ที่พัฒนาขึ้นมา รุ่นนี้ก็จะมีแผงเรียบร้อยนะครับ ปกติจะเป็นโมดูลเปลือยๆแบบนี้นะครับ ที่ผมทำจำหน่ายอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น2แผงนะครับ ตัวนี้ ปกติก็จะเป็นโมดูลแบบนี้นะครับ ต่อเข้าแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ลงแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆทางบ้านนะครับ แนะนำมาว่าอยากให้ทำชุดสำเร็จรูปที่พร้อมใช้งาน ก็คือพอไปถึงแล้วก็ต่อแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่อลงแบตเตอรี่ เปิดเบรกเกอร์ใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็เลยทำชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ก็คือแค่เอาแผงโซลาร์เซลล์มาเสียบ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยก็เปิดเบรกเกอร์ใช้งานได้ทันทีนะครับ โดยวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานต่างๆ ในโหมดต่างๆ แบบละเอียดให้ชมนะครับสำหรับแผงในเวอร์ชันที่ 3 นี้นะครับ ก็จะเป็นแผง รุ่นที่ว่าใช้กับแผงโซล่าได้ถึง 2 แผงนะครับ 600ไม่เกิน 1,000 วัตต์นะครับ ก็คือถ้าเป็นแผง 450 วัตต์ถึง 500 วัตต์ก็ใช้ 2 แผงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแผงเดียวจะใช้จากประมาณ 300 วัตต์จนถึง 600 วัตต์ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนประกอบต่างๆของตัวบอร์ดก็จะมีดังนี้นะครับ ด้านบนตัวนี้ผมจะทำเป็นขั้วต่อ MC4 ไว้ให้บนแผงเลยนะครับ ก็คือเราสามารถต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ต่อผ่านสายจะยาวก็ได้นะครับ แล้วก็มาลง MC4 ที่ด้านบนนี้นะครับ บวกลบนะครับ ก็บวกก็ลบนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับ terminal ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับโหลดนะครับ คือ โมดูลตัวนี้นะครับสามารถใช้งานในโหมด Switching Power Supply ได้นะครับ ก็เลยทำเป็นชุดต่อโหลดไว้ให้นะครับ ก็จะสามารถต่อโหลดไปใช้งานโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเสียบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือเป็นการชาร์จจำลองโดยใช้ Switching นะครับ ต่อผ่านเข้ามาในตัวบอร์ดนะครับ ก็เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์นะครับ คือถ้าเราต่อไฟแผงเรียบร้อยเราก็สามารถเปิดเบรกเกอร์ได้เลยนะครับ ในส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ เราก็ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้บวกลบให้เรียบร้อยลงแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ก็สามารถต่อเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ผมจะลองเปิดในส่วนของแผงโซล่านะครับ พอเราเปิดในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้หน้าจอก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ หน้าจอก็จะโชว์ no bat เรากดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเช็คดูว่า Input มีโวลต์เข้ามาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ โวลต์จากด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โดยการจำลองผ่าน switching นะครับ มีไฟอยู่ที่ 50.4 โวลต์ ก็จะประมาณแผง 550 วัตต์นะครับ อยู่ ต่ออยู่ 1 แผงนะครับ ตอนนี้เน้น 1 แผงนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ถึง 2 แผงนะครับ ตัวนี้ก็คือไฟเข้าตั้งแต่ 20 โวลต์จนถึงไม่เกิน 120 โวลต์นะครับ แต่ที่แนะนำก็ให้ใช้ไม่เกิน 100 โวลต์นะครับ ปลอดภัย เพราะว่า 120 โวลต์เป็นช่วงโวลต์สูงสุดที่รับได้นะครับ แต่ถ้าใช้งานปกติก็ไม่ควรเกิน 100 โวลต์ ถ้า 2 แผงก็จะอยู่ในช่วง 85-90 โวลต์นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ 2 แผงที่ต่อเข้ามา ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ตอนนี้ หน้าจอโชว์โวลต์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คือ 50.4 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนต่างๆของตัวบอร์ดให้ฟังอีกทีนะครับ ในโมดูลรุ่นนี้จะมีพัดลมออโต้นะครับ ซึ่งทำงาน ตั้งเวลาการทำงานได้ตามที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ที่ 40 องศาให้พัดลมทำงานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องร้อนมากเกินไป ถ้า 40 องศาแล้วเขาจะทำงานเลยนะครับ ในส่วนของโมดูลก็จะมีจอ LCD ขนาด 2 บรรทัดนะครับ เพื่อแสดงการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์สั่งงานอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็นสวิตช์ลูกศรซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเซฟหรือยืนยันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเลือกนะครับ ก็เคยทำคลิปให้ชมไปบ้างแล้วนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ของการแนะนำโมดูล วันนี้ก็เป็นการประกอบลงแผงพร้อมใช้งานนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนใช้งานเราเปิด คือโมดูลตัวนี้จะเปิดเบรกเกอร์ของแผงก่อน หรือว่าจะเปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เปิดจากแผงแล้วทีนี้เราก็มาเปิดแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเรายังไม่เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ หน้าจอก็จะโชว์ no bat นะครับ ผมก็จะเปิดเลยนะครับ วันนี้เราใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ 22 แอมป์นะครับในการทดสอบ ก็ลองเปิดดูนะครับ หลังจากเปิดเบรกเกอร์ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ระบบ MPPT เขากำลัง ประมวลผลนะครับ ว่าจะชาร์จกระแสเข้าที่เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 25 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าการทำงานของตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้กระแสก็ขึ้นไปที่ 19 แอมป์แล้วนะครับ ก็กำลังประมวลผล วัตต์ของแผงนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าวัตต์นะครับ เขาก็จะ ดันกระแสขึ้นไปเรื่อยๆ ตามที่ผมตั้งไว้นะครับ แต่ในที่นี้ แบตลูกนี้เป็นแบต 22 แอมป์นะครับ การชาร์จกระแสสูงๆมากก็คือ 22 แอมป์ ถ้า 1C ก็คือ 22 แอมป์นะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังไต่ ระดับขึ้นไปนะครับ ในการชาร์จเขากำลังดู แบตใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้วิ่งไปไม่ถึง 20 แอมป์เพราะว่า ก็จะเต็มแล้วครับ ก็เป็นแบตขนาด 22 แอมป์นะครับ ที่เอามาทดสอบให้ชม ก็อาจจะชาร์จไม่นานก็เต็มแล้ว เพราะว่าผม discharge โดยการใช้พัดลม DC นะครับ เปิดทั้งวันเลยนะครับ ก็ยังไม่หมด ก็เอามาชาร์จต่อแป๊บเดียวก็จะเต็มแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ 14.5 โวลต์ ซึ่งแบตลูกนี้ตั้งตัดไว้ที่ 14.6 โวลต์นะครับ ก็ตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ประมาณ 18 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 280 วัตต์นะครับ กระแสต้นทางอยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์กว่าๆนะครับ ส่วนกระแสปลายทางตอนนี้ก็อยู่ที่ 17 18 19 แอมป์นะครับ ก็เป็นการ ชาร์จในระบบ MPPT นะครับ ก็คือกระแสต้นทางกับปลายทางจะต่างกันมากเลยนะครับ ต้นทางเข้ามา 5 แอมป์กว่าๆแต่ปลายทางนี่ออกมาถึง 20 แอมป์ ตอนนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ 100%แล้ว ผมตั้งตัดไว้ที่ 14.6 นะครับ ถ้าถึง 14.6 แล้วก็จะตัดการทำงานก็คือจะกระแสชาร์จก็จะเริ่มตกลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการตัดที่ตัว BMS ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดที่ตัว charger ของเราด้วยนะครับ ที่ตั้งตัดไว้ที่ 14.6 โวลต์ เขาก็กำลังประมวลผลนะครับ ตอนนี้ก็ 100% แล้วในส่วนของแบตเตอรี่ 14.6 โวลต์ กระแสอยู่ที่ 20 แอมป์ พอเต็มแล้วเขาก็จะเริ่มลดกระแสชาร์จให้นะครับ ลดลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้แบตเต็มแล้ว หลังจากแบตเต็มแล้วนะครับ เขาก็จะชาร์จแบบ float charge นะครับ ก็คือเป็นการเลี้ยงกระแสชาร์จให้แบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลา ก็คือเลี้ยงกระแสน้อยๆนะครับ เมื่อเต็มแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เป็นการทดสอบให้ชมนะครับ ส่วนตอนนี้กระแสอยู่ที่ประมาณ 20 แอมป์แต่พัดลมออโต้ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คอุณหภูมิให้ดูที่ตัว โมดูลนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 36 องศานะครับ ผมตั้งไว้ที่ 40 องศา พัดลมยังไม่ทำงานนะครับ ก็ ถ้าถึง 40 เมื่อไหร่เขาก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 20 แอมป์นะครับ กระแสชาร์จ วัตต์อยู่ที่ 297 วัตต์นะครับ โวลต์ของแผงอยู่ที่ 50 โวลต์นะครับ กระแสต้นทางจากแผงก็อยู่ที่ 5.9 แอมป์ ตอนนี้พัดลมออโต้ทำงานแล้วนะครับ เราลองมาเช็คดูอุณหภูมินะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่ ก็ผมชาร์จที่กระแส 20 แอมป์นะครับ 42 องศา ขดลวดก็อุ่นๆนะครับ ก็ร้อนพอประมาณก็ถือว่าโอเคนะครับ ในกระแสขนาด 20 แอมป์ก็ร้อนเท่านี้ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ปกติที่เคยทดสอบกับ MPPT ของต่างประเทศนะครับ 20-30 แอมป์นี่ร้อนเป็นไฟเลยนะครับ จับไม่ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ 20 แอมป์ก็ยัง โอเคนะครับ ยิ่งถ้าเปิดพัดลมระบายความร้อนแล้ว ความร้อนก็จะลดลงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เต็มแล้วนะครับแบตเตอรี่แต่เขากำลัง ประมวลผลอยู่นะครับ แล้วก็จะเริ่มลดกระแสชาร์จลงให้นะครับ ตอนนี้แบตก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ผมตั้งตัดไว้ที่ 14.6 โวลต์ ตอนนี้เครื่องก็กำลังทำงานอยู่ที่ 14.6 โวลต์ คือ 100% นะครับ อีกสักพัก BMS ก็จะตัด การทำงานนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็จะเริ่มลดกระแสชาร์จลงให้เรื่อยๆนะครับ ก็คือแบตเต็ม 100% ที่ 14.6 โวลต์ ทดสอบโดยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ 22 แอมป์นะครับ ซึ่งการชาร์จกระแสสูงๆแบบนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ที่เอามาทดสอบคือขนาด 22 แอมป์ เราชาร์จอยู่ที่ 20 แอมป์ก็อยู่ประมาณ 1C นะครับ เกือบ 1C ก็ถ้าชาร์จบ่อยๆ ก็ แบตมันลูกเล็กเกินไปนะครับ ถ้าจะชาร์จกระแสขนาดนี้ก็ควรจะเป็นแบตสัก 50 หรือ 100 แอมป์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งกระแสชาร์จสูงสุดไว้ที่ 25 แอมป์ แต่เนื่องจากแบตเตอรี่ใกล้จะเต็มแล้วเขาก็จะปรับให้เหมาะสมนะครับ ก็คือชาร์จที่ไม่เกิน 20 แอมป์ ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะปรับลดกระแสลงนะครับ สักพักเขาก็จะค่อยๆ ปรับกระแสลงนะครับ หลังจากที่ BMS ตัด ก็จะกระแสก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูการทำงานของตัวเครื่องพัดลมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ในส่วนของชุดเบรกเกอร์นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้จุดนี้จริงๆจะเป็น ตัวกันฟ้าผ่านะครับ ซึ่งผมเอาตัวฟิวส์มาใส่แทนไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ต่อใช้งานจริงๆ จริงๆก็จะมีเป็นเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์นะครับ จากแผง ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวกันฟ้าผ่านะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นเบรกเกอร์โหลด ส่วนตัวที่ 4 ก็คือเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำงานอยู่ พัดลมก็ ทำงานแล้วนะครับ พัดลม ระบายความร้อน กระแสก็อยู่ที่ประมาณ 19 แอมป์นะครับ ตอนนี้ ผมจะลอง แนะนำในส่วนต่างๆ ให้ชมอีกทีนะครับ หลังจากเรากดสวิตช์ด้านซ้ายหรือขวาไปเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่หน้าจอ Setting Menu เราก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ เขาก็จะเข้าสู่โหมดในการทำงานต่างๆ ซึ่งจะมีโหมด Supply Algorithm นะครับ ตัวนี้สามารถปรับ ผมจะลองปรับให้ดูนะครับ กดสวิตช์ด้านขวามือสุดนะครับ เป็นการเลือกว่าจะ ปรับแบบไหน ก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 โหมดนะครับ ในส่วนของ Supply Algorithm จะมี CC CV Only นะครับ ซึ่งเป็นการ fix ค่าโวลต์แอมป์ในการชาร์จนะครับ ส่วนในโหมด MPPT บวก CC บวก CV ตัวนี้ก็จะเป็นการ ชาร์จกระแสสูงที่สุด โดยให้ตัวโมดูลเป็นตัวประมวลผลให้นะครับว่า จุดที่สูงที่สุดก็คือกระแสสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ในขณะที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จนะครับ เขาจะคำนวณตามแดดนะครับ โดยจะปรับให้กระแสสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ในสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ ตอนที่รับแสงมานะครับ ก็จะเป็นโหมด MPPT ถ้าเราจะเลือกโหมดนี้เราก็กดยืนยันที่ปุ่มนี้นะครับ พอขึ้นเครื่องหมายเท่ากับ ก็แสดงว่าเราเลือกแล้วนะครับ เราก็ไปที่โหมดอื่น พอมาที่โหมดนี้ก็จะเป็นการเลือกโหมดชาร์จ หรือว่าจะเป็นเลือกโหมด Switching Power Supply นะครับ ซึ่งตอนนี้หน้าจออยู่ที่โหมด Charger Mode นะครับ ก็คือโหมดชาร์จแบตเตอรี่ ถ้าเราจะกดเลือกเปลี่ยนโหมดแล้วก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็นโหมด Switching หรือโหมดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่โหมดชาร์จแบตนะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับ ถ้าขึ้นเครื่องหมายเท่ากับก็แสดงว่าเราเลือกแล้วนะครับ เราก็กดไปที่เมนูอื่น Max Battery ก็คือการ ตั้งค่าโวลต์ของแบตเตอรี่ที่จะให้ตัดนะครับ ก็คือสูงสุดที่แบตเตอรี่จะตัดก็คือ 14.60 โวลต์ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ผมจะตั้งตัดไว้ที่ 14.60 โวลต์ ซึ่งเป็นแบต 12 โวลต์ 22 แอมป์นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ ผมจะลองตั้งให้ดูนะครับ เรากดที่ปุ่มยืนยันขวามือสุดนะครับ พอขึ้นลูกศรแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ผมจะลองปรับให้ดูนะครับว่า โมดูลรุ่นนี้ อันนี้เป็นโมดูลรุ่นพิเศษนะครับ เวอร์ชันที่ 3 ซึ่งยังไม่ได้ทำจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ ส่วนที่ผมทำจำหน่ายจะเป็นรุ่น 12 กับ 24 ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ทำขึ้นมานะครับ เป็นชาร์จในระบบ 48 ได้ โดยสามารถใช้แผงได้ถึง 3 แผงนะครับ จริงๆที่ออกแบบไว้นะครับ ในตัวนี้แต่ว่าใช้งานจริงๆ fix ไว้ที่ 2 แผงนะครับ ให้ดูที่โวลต์สูงสุดที่ตั้งได้นะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อย ก็คือจะตั้งได้ถึง 80 โวลต์นะครับ จะตั้งได้สูงสุดที่ 80 โวลต์ก็คือสามารถชาร์จในระบบ 48 ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเอามาชาร์จระบบ 12 โวลต์ให้ชมนะครับ ถ้าจะตั้ง 24 ก็ตั้งได้นะครับ ตัวนี้ตั้งระบบ 12 โวลต์ ระบบ 24 ระบบ 48 นะครับ แต่ต้องใช้ 2 แผงขึ้นไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปรับลดให้ดูนะครับว่าลดลงต่ำสุดได้กี่โวลต์ สามารถชาร์จแบตตั้งแต่ 5 โวลต์ขึ้นไปได้เลยนะครับ แบตลิเธียมก้อนเดียวก็ชาร์จได้ ผมจะลองปรับเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ โดยตั้งตัดไว้ที่ 14.6 โวลต์ ถ้าระบบ 24 ก็ตั้งตัดไว้ที่ประมาณ 28 โวลต์กว่าๆและ 29 โวลต์นะครับ ตอนนี้ลงมาที่ 14 โวลต์นะครับ เราก็จะลดลงเป็น 14.6 นะครับ 14.6 ถ้ากดได้แล้วเราก็กดยืนยันนะครับ กดปุ่มขวามือสุดนะครับ พอขึ้นเครื่องหมายเท่ากับก็ไปที่โหมดต่อไปได้เลยนะครับ โหมดต่อไปก็คือ min battery ผมจะตั้งค่า min battery ก็คือให้เริ่มชาร์จที่ 11 โวลต์นะครับ ก็อันนี้เป็นการตั้งค่าด้านต่ำนะครับ ตั้งไว้ที่ 11 โวลต์ในแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น charging current ตอนนี้ผมตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ 25 แอมป์ แต่ตัว MPPT เขาเลือกชาร์จให้ไม่เกิน 20 แอมป์นะครับ เมื่อกี้ที่เห็นเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เขาก็เลยลดกระแสลงมา ก็เลยไม่ถึง 25 แอมป์นะครับ เราสามารถปรับขึ้นไปได้ถึง 30 แอมป์นะครับ โมดูลตัวนี้ออกแบบเผื่อไว้ที่ 50 แอมป์นะครับ แต่ใช้งานจริงๆ ผม fix ค่า limit ไว้ที่ไม่เกิน 30 แอมป์นะครับ เพื่อความทนทานของตัวเครื่อง แล้วก็ตัว toroid ตัวนี้นะครับ แกน toroid ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ทนกระแสสูงสุดได้แค่ 35 แอมป์นะครับ แต่ใช้จริงๆก็ไม่ควรเกิน 30 เน้นการใช้ 1 แผง แต่ถ้าจะไปใช้ 2 แผงก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วน charging ถ้าเราจะเลือกกระแสชาร์จเราก็กดลงไป ผมจะลองตั้งค่าให้ดูนะครับว่าสามารถตั้งกระแสชาร์จได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากดค้างที่ปุ่มนี้ 3 วินาทีก็จะเป็นการปรับแบบเร็วนะครับ ตัวเลขก็จะวิ่งแบบเร็วนะครับ สามารถตั้งได้ถึง 50 แอมป์แต่ว่าผม limit ไว้ที่ 35 แอมป์นะครับ ใช้งานจริงๆก็แค่ 30 แอมป์นะครับ เพราะว่าถ้าเกินนั้นเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษที่ผมทำเป็น demo ให้ชม แต่จริงๆ ตัวนี้จะปรับได้สูงสุดที่ 50 แอมป์นะครับ ปรับสูงสุด 50 แอมป์แต่ใช้งานจริงๆ ก็ใช้ที่ไม่เกิน 30-35 แอมป์นะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จผมจะปรับไว้ที่ 25 แอมป์นะครับ ปรับกระแสไว้ที่ 25 แอมป์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการตั้งค่ากระแสชาร์จ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 0 ถึง 50 แอมป์นะครับ แต่ใช้งานจริงๆ ก็ไม่ควรเกิน 30 แอมป์นะครับ ก็หลังจากตั้งได้แล้วเราก็ยืนยันนะครับ กดปุ่มยืนยันว่าตั้งไว้ที่ 25 ก็กดเลื่อนไปอีกนะครับ กดเลื่อนมาอีกก็จะเป็น cooling fan enable ก็คือการเปิดระบบพัดลมออโต้นะครับ กดมาอีกหนึ่งครั้งก็คือ fan trigger temp เดี๋ยวผมจะลองปรับทดสอบพัดลมให้ดูนะครับ ว่าพัดลมอยู่ในสถานะปกติหรือเปล่านะครับ หลังจากเราเลือกมาที่ตรงนี้นะครับ fan trigger temp เรากดยืนยันเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาลองกดลดอุณหภูมิลงไปที่ 0 องศาเพื่อทดสอบว่าพัดลมทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าถึง 0 องศาปล่อยมือพัดลมต้องหมุนนะครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่าระบบทำงานปกติ แล้วก็เซตกลับไปที่ค่า 40 องศาเหมือนเดิมที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นการทำให้พัดลมออโต้ทำงานที่ 40 องศานะครับ ส่วน shutdown temp ก็คือการตั้งค่า 80 องศาเพื่อให้เครื่องหยุดทำงาน ถ้าความร้อนสูงเกินไป CPU จะหยุดจ่ายนะครับ ก็คือกระแสก็จะหยุดจ่ายลงแบตเตอรี่ไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายของตัวเครื่องนะครับ Wi-Fi Feature Enable ก็คือเปิด Wi-Fi ไว้นะครับ Backlight Sleep ก็คือการตั้งค่าหน้าจอนะครับว่าไฟจะให้ดับหรือว่าติดตลอด ในที่นี้ผมตั้งไว้ที่ติดตลอดนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้หยุดที่ 10 วินาทีก็ได้ หรือว่า 5 นาที 1 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 1 วัน 3 วัน 1 อาทิตย์ 1 เดือนนะครับ สูงสุด ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ที่ never นะครับ ก็คือไม่ดับนะครับ ให้ทำงานตลอดเวลา ถ้าเรากดยืนยันก็จะขึ้นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็อันนี้เป็นการตั้งค่าโรงงานนะครับ ค่าที่ตั้งไว้ผิดพลาดหรือลืมอะไรเราก็สามารถเซตค่าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการย้อนกลับมาสู่โหมดปกติ คือ Supply Algorithm เราตั้งไว้ที่ MPPT นะครับ Charger ก็จะเป็นโหมดชาร์จนะครับ Max Battery 14.60 โวลต์ Min Battery 11 โวลต์ กระแสชาร์จตั้งไว้ที่ 25 แอมป์ ถ้าเราเลือกได้แล้วเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับ กดยืนยันก็คือกดปุ่มกลางนะครับ เขาก็จะเริ่มทำการชาร์จให้เรานะครับ อันนี้ก็เข้ามาสู่หน้าจอเริ่มชาร์จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาทดสอบการ แสดงผลผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือ โมดูลตัวนี้สามารถ โชว์การทำงานผ่านแอปในมือถือได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นการทำงานคู่กันไปนะครับ คือที่หน้าจอ มือถือก็จะโชว์กระแสชาร์จ แล้วก็สถานะต่างๆนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ นี่นะครับ ผมจะลองเซตค่า ใหม่นะครับ เซตค่าที่ตัว แอปใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะครับ ให้ดูที่หน้าจอนะครับ ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ เป็นการแสดงผลผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะโชว์การทำงานของ กำลังวัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แจ้งว่า 100% แล้ว แต่กระแสชาร์จก็จะเริ่มตกลงมาเรื่อยๆนะครับ แรงดัน จากแผงโซลาร์เซลล์ก็คือ 50 โวลต์นะครับ แรงดันต้นทางของแผงโซลาร์เซลล์ก็คือ 5 แอมป์กว่าๆนะครับ แรงดันที่ลงแบตเตอรี่ตอนนี้ 14.60 โวลต์นะครับ 14.591 ก็ยังไม่เต็ม 100% เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ ที่หน้าจอของตัวโมดูลจะโชว์ที่ 14.6 แต่ที่หน้าจอของตัวแอปจะโชว์ที่ 14.57 ก็ยังไม่เต็ม 100% ก็เลยยังไม่หยุดทำงานนะครับ แต่กระแสชาร์จก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ พอแบตใกล้จะเต็มกระแสชาร์จก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆ ให้ดูที่ไฟ สถานะของตัวแอปนะครับ ก็จะมีไฟบอกกำลังชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ไฟที่มาจากแผงโซล่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟโชว์ว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เราสามารถเช็คได้ว่าตอนนี้เราตั้งกระแสชาร์จไว้เท่าไหร่นะครับ ผมตั้งไว้ 25 แอมป์ โวลต์ด้านต่ำก็คือ 11 โวลต์ โวลต์ที่ให้เครื่องตัดก็คือ 14.60 โวลต์นะครับ แล้วก็หน่วยค่าไฟคือ 4.180 บาทต่อหน่วย ซึ่งก็จะสามารถโชว์การประหยัดพลังงานที่ได้นะครับ หลังจากที่เราชาร์จนะครับ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 38 องศานะครับ พัดลมออโต้ยังไม่ทำงาน ก็เป็นการทำงานของแอปพลิเคชันนะครับ ที่แจ้งการแสดงผลบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าจะใช้ Wi-Fi ก็จะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะต้องมีแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ แล้วก็จะต้องตั้งค่าอะไรต่างๆ นานาพอประมาณนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครที่จะใช้ในโหมดนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโชว์ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ในโหมด Wi-Fi แล้วก็ใช้จากหน้าจอก็ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าใครอยากได้ไปใช้งานในโหมดของแอปพลิเคชันก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ พิเศษตัวนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็จะต้องตั้งค่าอะไรอีกพอสมควรนะครับ ซึ่งก็จะยุ่งยากพอสมควร เพราะว่าเราจะต้องสมัครอีเมล แล้วก็จะต้องเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ Blynk นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าต่างๆ ก็จะยุ่งยากนิดหน่อย แต่ก็ทำได้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่ซื้อโมดูลไปแล้วที่อยากใช้โหมด Wi-Fi นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการทดสอบให้ชมนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็การแสดงผลผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จก็เริ่มลดลงมาเป็น 17 แอมป์แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตเต็มแล้วแต่เขาก็จะค่อยๆ ปรับกระแสชาร์จต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เต็มแล้วก็จะลดกระแสชาร์จลงมาโดยอัตโนมัติ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการทดสอบใน โมดูลเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชันที่ 3 ซึ่งประกอบลงเป็นบอร์ดสำเร็จรูปพร้อมใช้งานนะครับ คือสามารถต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ เน้น 1 แผงนะครับ แต่ถ้าจะใช้ 2 แผงก็แจ้งผมนะครับ แต่จริงๆในโมดูลรุ่นนี้ทำเผื่อไว้ที่ 2 แผง แต่อยากให้ใช้งานที่ 1 แผงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ความร้อนก็จะไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าใช้ 2 แผงก็กระแสก็จะสูงขึ้นมาอีก แต่ก็ความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็สามารถทำงานได้ปกตินะครับ ในส่วนของ ตัว โมดูลชุดนี้นะครับที่ประกอบลงแผงในเวอร์ชันที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 2 แผงก็ได้ 1 แผงก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเริ่มต้นผมจะทำมีรุ่น 1 แผงราคา 1,790 บาท เฉพาะโมดูลตัวนี้นะครับ ไม่รวมแผงนะครับ ก็คือจะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น 1 แผง 1,790 บาท แต่ก็มีเพื่อนๆทางบ้านทักมาว่า อยากให้ทำเป็นรุ่น 2 แผงไปเลยก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย ก็เลยทำเป็นรุ่น เวอร์ชันที่ 2 ราคา 1,990 บาท สามารถใช้ได้ทั้ง 1 แผงหรือ 2 แผงนะครับ โดยที่ปรับโวลต์สูงสุดทางด้าน output ได้ที่ 50 โวลต์นะครับ ส่วนไฟเข้าก็อยู่ที่ไม่เกิน 120 โวลต์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแรงดัน output ที่ชาร์จลงแบตเตอรี่จะชาร์จได้เฉพาะระบบ 12 กับระบบ 24 นะครับ ในเวอร์ชันที่ 2 ส่วนเวอร์ชันที่ 3 ตัวนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาอีก ก็คือจะสามารถใช้ได้ทั้ง 1 แผง 2 แผงนะครับ แต่จะทำให้ชาร์จในระบบ 48 โวลต์ได้นะครับ ในส่วนที่เป็นโมดูลเวอร์ชันที่ 3 นะครับ ราคาของโมดูลตัวนี้พร้อมแผงนะครับในเวอร์ชันที่ 3 ราคาผมทำโปรโมชั่นนะครับ ก็คือพร้อมใช้งาน คือซื้อไปก็ต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่อเข้าแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ราคา 2,990 บาทนะครับ รวมส่ง ตัวนี้ก็จะพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ สั่งไปก็แค่หาแผงโซลาร์เซลล์มาเสียบ แล้วก็ต่อลงแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ในราคา 990 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้งานไม่ยากนะครับตามคลิปเลยนะครับ ที่ต่อไฟเข้ามาที่ด้านแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่นะครับ ที่ตรงจุดนี้นะครับ ตรงเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็เปิดเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ที่แบตเตอรี่ ก็จะเป็นการทำงานได้เลยนะครับ ถ้าจะใช้กับระบบไหนก็แจ้งผมมาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะตั้งค่าการชาร์จไปให้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากเล่นเองก็ปรึกษาได้ครับ ก็คือหลังจากได้เครื่องไปแล้วถ้าอยากปรับแต่งการตั้งค่าถ้ายังไม่เข้าใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับเบอร์โทร 0985588518 นะครับ Line ID ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับ 0985588518 นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ หรือว่าการตั้งค่าต่างๆครับ ตอนนี้กระแสชาร์จลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 12.7 แอมป์เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอปพลิเคชันให้ชมนะครับ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เข้าไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอก็โชว์ประมาณนี้นะครับ จะโชว์อยู่ที่ ตอนนี้หน้าจอโชว์โวลต์อยู่ที่ 14.58 นะครับ ก็คือจะเต็ม 100% แล้วนะครับ เต็ม 100% แล้วทีนี้กระแสชาร์จก็จะเริ่มลดลงมาแล้วนะครับ สังเกตดูที่หน้าจอตัวนี้นะครับ กระแสชาร์จจะเริ่มลดลงมา ตรงนี้ก็เริ่มลดลงมาด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่จะเต็ม 14.6 แล้วนะครับ คือ 100% เขาก็จะเริ่มลดกระแสให้นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ถ้าใครอยากดูผ่านมือถือก็สามารถใช้งานได้ แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะต้องสมัครแพ็กเกจแล้วก็ทำเซิร์ฟเวอร์ให้นะครับ ในการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ลงแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรนะครับ ก็เลยต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ไม่ง่ายนะครับ ตัวนี้แต่ก็ทำได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะทำแบบนี้หรืออยากใช้งานผ่านมือถือก็สามารถทำได้ครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อโมดูลไปแล้ว ที่อยากจะทำตัวนี้เพื่อเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะทำคลิปอยู่ในเวลา5 ทุ่มกว่าๆเกือบ6 ทุ่มแล้วนะครับ ก็เริ่มจะพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถือโอกาสแนะนำโมดูลตัวใหม่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เลยอาจจะขลุกขลักอยู่บ้าง เวลาตอนนี้ก็ดึกมากแล้วครับ ก็อาจจะไม่100%เท่าไหร่นะครับสำหรับคนทำคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการทดสอบระบบต่างๆของตัวโมดูลที่ประกอบลงแผงพร้อมใช้งานให้ชมนะครับ เวลาก็เกือบ 20 นาทีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่สงสัยหรือสนใจในตัวโมดูลก็ทักเข้ามาได้นะครับ ในตัวโมดูลรุ่นเวอร์ชันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตอนนี้ผลิตไปเกือบ 20 บอร์ดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีออเดอร์เข้ามาต่อเนื่อง ตอนนี้ของก็จะหมดแล้วนะครับ ต้องรออีกประมาณ 15 วันนะครับ ของถึงจะ มาจากต่างประเทศ เพราะว่าแผ่น PCB ผมต้องสั่งโรงงานที่ประเทศจีนทำมานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นงานผลิตโดยคนไทยนะครับ สินค้าไทย 100% นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแล service นะครับ ถ้าพังมาก็ซ่อมเพราะว่าเรามีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ผมรับประกันให้ 6 เดือนนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็อยู่ในช่วงประกันก็ส่งมาได้เลยนะครับ ถ้ามีบอร์ดที่พร้อมใช้งานผมก็จะส่งเปลี่ยนให้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอ ก็เป็นการให้บริการแบบเต็มที่เลยนะครับ กับโมดูลที่ผลิตโดยคนไทยนะครับ 100% นะครับ ตัวนี้ผลิตและจำหน่ายในประเทศไทย รับรองว่าการดูแลยาวครับ เพราะว่าเราทำเองเรารู้จุดทุกอย่างอะไหล่ก็มีทุกชิ้นนะครับ พร้อมมากครับสำหรับการดูแลคุณลูกค้าที่ซื้อไปกับผลิตภัณฑ์ของ คนไทย 100% นะครับ ตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 0985588518 ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับการพูดผิดๆถูกๆเพราะตอนนี้เวลาล่วงเลยมาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะ เริ่มไม่ไหวแล้ว ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เอาเป็นว่าเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ กับการแนะนำเวอร์ชันใหม่ๆ หรือลูกเล่นใหม่ๆของตัวโมดูล ในรอบนี้เราจะมาในโหมดพลังงานทดแทนก็คือโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนงานเครื่องฟื้นฟูก็ยังรับอยู่ แต่ตอนนี้ก็ขอพักไว้แป๊บนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็งานประกอบตัว MPPT นี่เยอะมาก ผมทำไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง ขอหยุดที่ส่วนของเครื่องฟื้นฟูไว้ก่อนนะครับ ถ้างานทางนี้เบาๆเมื่อไหร่ผมก็จะกลับไปทำตามปกติ แต่สั่งเข้ามาได้นะครับ ก็อาจจะช้าหน่อย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ